เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือราชามีองค์ราชัน ผู้อดทนทุ่มเทบากบัน เติมความฝันให้แผ่นดินควานทองเหนือดินทั่วทินไปถึงพอเป็นที่พึ่งของไทยทั้งพ้อง
พี่ไก่ขอข้อมูลเพิ่มเติมค่ะของเงิน
เอาให้แล้วเหรอ
เอาไว้ค่ะ วันนี้ก็คุยค่ะขอเรียนธรรมดามาแล้วค่ะมารอแต่10:30
ไอ้นี่ไปไหนแล้วอ่ะไปนั่งหลังเหรอ
นั่งหลัง
ตายแล้วเลยตาย
ตรงนี้ว่างที่นะมานั่งได้
อ้าวถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ ใครอยากจะพูดอะไรพูดเลย อยากให้พูด
ประกาศใครประกาศ
ครบแล้วครับครบแล้วครบแล้วครบแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้
พี่แจ๊คเลยค่ะ
พี่แจ๊คคนนะคะ
5 4 3 2 1 action
ก็อ่ะครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากทางวัฒนธรรมจังหวัดนะคะ ที่เราทำโครงการไปสองรุ่น
เอามองกล้องหน่อยค่ะ
นะคะสองรุ่นแล้วก็ครั้งนี้เป็นการที่จะนำน้องๆไปถวายพระพรนะคะจากเนื่องจากที่เราทำกิจกรรมกัน ก็ขอให้น้องๆขอบคุณพี่ติ๋มกับพี่ตีด้วยค่ะ
นะคะท่านวัฒนธรรมจังหวัดเมื่อกี้โทรคุยกันท่านฝากมาบอกว่าขอบคุณทางพมจนะคะพี่จานแล้วก็น้องๆสภาเด็กทุกคนที่ร่วมมือการบูรณาการทำงานตรงนี้นะคะ ก็พี่ก็โทรเรียนท่านตลอดเวลาท่านชื่นชม และท่านบอกว่าท่านอยากจะพบสภาเด็กสักครั้งหนึ่งโดยมีประธานมีตัวแทนก็ได้วันไหนก็ได้เข้าไปพบท่านหน่อยนึง พอจะมีเวลาไหมคะ
มีค่ะ
เวลา มีนาฬิกาก็จริงครับแต่ไม่มีเวลา
เอาอีกแล้วขอบคุณมาก
เดียวอีกแล้วเดียวอีกแล้วไปแล้ว
นานๆเทียนยิงทีแป๊กทุก
แป๊ก
มุกของเทียนนี่มันฮาตรงที่มันแป๊ก
แล้วก็ทุกคนจะต้องย้ำเทียนมากๆนะ
ไม่เป็นไรชิว
วันนี้วันเกิดของตัวแทน น้องต่ายชูของขวัญหน่อยค่ะได้รับของขวัญไปชูของขวัญหน่อย โอเคค่ะ
เอาไว้ที่
เฮ้ยวันเกิดหรืออะไร
สุขสันต์วันเกิด สิ่งประเสริฐสมดังอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดดลบันดาล อภิบาลให้ร่มเย็น โชคดีวันนี้ ขอให้มีความสุขกาย โชคดีวันนี้ ขอให้มีความสุขใจ
เหนือฟ้ายังมีฟ้า